เศรษฐีผู้ใจบุญได้มาพร้อมหน้าพร้อมตาให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับเพื่อที่จะทำการเปิดมหรสพสมโภชสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับกับผมนะครับคุณครูเข็มนะครับผมจะขออนุญาตนะครับทำหน้าที่นะครับในช่วงนะครับให้กับท่านประธานได้เปิดหมอลำนะครับก็ขออนุญาตแนะนำนะครับท่านประธานพร้อมกับผู้นำชุมชนผู้นำท้องถิ่นนะให้กับนะครับแฟนคลับแฟนเพลงและกับผู้ใจบุญได้มาร่วมนะครับงานมหรสพสมโภชในครั้งนี้นะครับได้ทราบนะครับท่านแรกนะครับท่านสสจิตติพจน์นะครับวิริยาโรจน์นะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยคนศรีสะเกษของเฮาครับ
คณะกรรมการนะคะ
ครับท่านที่สองนะครับท่านอมรนามบุตรปลัดอำเภอนะครับปอาวุโสรักษาการในอำเภอเมืองศรีสะเกษครับ และก็ท่านที่สามนะครับท่านทวีศักดิ์จันทูลกำนันตำบลจานครับ พร้อมด้วยนะครับผู้นำนะครับท้องถิ่นผู้นำชุมชนประกอบด้วยผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านกำนันสารวัตรหมู่บ้านแถวประจำตำบลในเขตตำบลจานอำเภอเมืองศรีสะเกษของเฮาครับครับในโอกาสนี้นะครับกับผมก็ขออนุญาตนะครับเรียนเชิญท่านสสจิตติพจน์วิริยโรจน์นะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยคนศรีสะเกษของเฮาได้พบปะพ่อแม่พี่น้องนะครับและก็กล่าวเปิดนะครับในค่ำคืนนี้ครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ครับกราบนมัสการ พระวัชระสิทธิธาดา พระครูประหลัดบุญหนุน สิริพุทโต ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านรวมทั้งพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลหนองคูและท่านผู้มีศรัทธาทุกท่านที่ได้มาร่วมกันอยู่ณสถานที่แห่งนี้ วันนี้ถือว่าเป็นวันดีอย่างยิ่ง เพราะเป็นวันที่พวกเรานะครับที่มาจากหลายๆที่ทั้งจังหวัดศรีสะเกษเองทั้งตำบลหนองคูเองหรือที่อื่นๆตำบลจานนะครับก็ มาร่วมกันเพื่อทำบุญใหญ่ เพราะงานกฐินถือว่าเป็นงานใหญ่มากของแต่ละปี ในวัดหนึ่งจะมีงานกฐินได้แค่ครั้งเดียว กุศลของงานกฐินเป็นที่ทราบกันดีว่า คนที่ทำบุญกฐินนั้น เป็นบุญใหญ่เป็นบุญที่มีมูลค่ามหาศาล อาจกล่าวได้ว่าบุญที่เกิดจากการทำกฐินนั้น ทำให้สำเร็จในสิ่งทั้งปวงได้ พ่อแม่พี่น้องนะครับ คนไหนที่ อยากร่ำอยากรวย ทำบุญกฐินแล้วนะครับก็อธิษฐานถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงบุญกฐินที่ทำตัวเองทำนะครับก็จะได้ร่ำได้รวยทุกๆคนนะครับอยากรวยไหมครับ อยากรวยทุกคนเนาะ ไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับสงสัยว่ารวยอยู่แล้วใช่ไหมครับ อยากรวยขึ้นขึ้นอีกไหมครับ โอ้เสียงดังอย่างนี้ถ้าดังกว่านี้หน่อยนึงนี่จะรวยขึ้นอีกครับ นะครับก็เรื่องรวยนี่ไม่มีปัญหานะครับมาขอพรพระอาจารย์บุญหนุนศรีคุตโตนะครับสมปรารถนาทุกประการ นะครับรวมทั้งคนที่มีเรื่องปัญหาเรื่องสุขภาพหรือเรื่องอะไรต่างๆมีความติดขัดต่างๆเราทำบุญแล้วเราก็อุทิศกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับผู้มีพระคุณทั้งหลายครูบาอาจารย์ทั้งหลายก็คงจะสำเร็จได้ดังใจปรารถนานะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญและอีกอย่างหนึ่งก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับพวกเราได้มาร่วมกัน เพื่อที่จะดูการแสดงของน้องอุ๋งอิ๋งซึ่งเป็นคน ศรีสะเกษเป็นคนบ้านนี้เป็นคนหนองคูเป็นคนตำบลจางนะครับวันนี้เราจะเห็นการแสดงหมอลำนะครับระดับโลกนะครับเพราะว่าน้องอุ๋งอิ๋งเรานี่ดังมาก ไม่ใช่ดังเฉพาะศรีสะเกษนะครับต่างประเทศก็ดัง ญี่ปุ่นก็ไปมาแล้วและทราบว่ากำลังจะไปยุโรปอีกด้วยนะครับ ไม่แน่นะครับเกาหลีอีกหน่อยก็ไปนะครับแล้วก็อเมริกาก็ไปอาจจะไปแสดงบรอดเวย์นะครับศรีสะเกษเรานะครับอาจจะมี ลิซ่า อีกคนหนึ่งก็ได้นะครับเป็นน้องอุ๋งอิ๋งเรานี่แหละนะครับอยากให้เป็นอย่างนั้นไหมครับ ขอฟังเสียงตบมือให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งหน่อยครับ โอ้โหนี่แสดงว่าแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งตัวจริงนะครับน้องอุ๋งอิ๋งตัวจริงโอ้คนใส่เสื้อน้องอุ๋งอิ๋งเยอะแยะไปหมดเลยนะครับก็เป็นเลิกดีนะครับผมทราบว่าพ่อแม่พี่น้องก็มารอกันนานแล้วนะครับไม่อยากจะให้เสียเวลาเยอะก็ขออนุญาตนะครับเปิดงาน กฐินแล้วก็เปิดการแสดงนะครับในวันนี้นะครับณ บัดนี้ครับขอบพระคุณครับ
ครับขอเสียงตบมือดังๆนะครับให้กับท่านสสชิติพจน์วิริยโรจน์นะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยครับคนศรีสะเกษบ้านเฮานะครับครับก่อนที่หมอลำจะเล่นนะครับเราก็จะให้ นะครับท่าน ฝ่ายปกครองนะครับอำเภอของเราที่ท่านได้เดินทางมาร่วมในวันนี้ได้ นะครับพบปะกับพี่น้อง นะครับแล้วก็จะได้ทำความเข้าใจกับพี่น้องในโอกาสนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับเรียนเชิญนะครับท่านอมรนามบุตรปลัดอำเภอปออาวุโสรักษาการในอำเภอเมืองศรีสะเกษครับ
ค่ะ กราบนมัสการพระคุณเจ้าค่ะ พระอาจารย์บุญหนุน เรียนท่าน ผู้ใหญ่บ้านทุกท่านนะ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน นะคะ ท่านปลัด ท่านปลัด ชนทิชาคุณทวีนะคะแล้วก็ทีมงานผู้ใหญ่บ้านนะคะวันนี้ในนามของ นายอำเภอเมืองศรีสะเกษนะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ชมการแสดงหมอลำนะคะอย่างสนุกและมีความสุขแต่ขอให้อยู่ในการ ขนบธรรมเนียมประเพณีนะคะการการที่เราจะได้ชมหมอลำที่มีคุณภาพแล้วก็วงใหญ่ขนาดนี้ถือว่าเป็นโอกาสอันดีแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งนะคะก็เป็น คนบ้านหนองคูนะคะฉะนั้นเพื่อให้การแสดง ราบรื่นสำเร็จนะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะอยู่ในความสงบ รักษาความสงบแต่สนุกได้เต็มที่แต่ว่าให้อยู่ในการรักษาความสงบแล้วก็ปลอดภัยทุกชีวิตที่มารับชมหมอลำในวันนี้นะคะ ถ้าใคร เขาเรียกว่ายังไงอะคะว่าถ้าการ รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีไว้เนี่ยก็คือถ้าเราสนุกแต่ว่าอย่ามีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันนี้เป็นลาภอันประเสริฐนะคะเพื่อที่การข้างหน้านะคะคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะจะได้มาทำการแสดงให้พี่น้องได้ชมอีกนะคะวันนี้ก็ขอให้พี่น้องบ้านหนองคูตำบลจานแล้วก็ที่ใกล้เคียงทุกคนนะคะ รับชมหมอลำด้วยความสุขความสนุกและก็ปลอดภัยทุกชีวิตค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบขอบคุณท่านอมรนามบุตรนะครับปลัดอำเภอรักษาการในอำเภอเมืองศรีสะเกษของเรานะครับครับก็เป็นที่ทราบกันว่าน้องอุ๋งอิ๋งเป็นลูกหลานบ้านหนองคูตำบลจานของเราวันนี้ก็ได้พานะครับบอสโจก็ดีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่น้องชาวบ้านหนองคูชาวตำบลจานได้ร่วมใจกันทำบุญมหากฐินนะครับแล้วก็ที่บนเวทีนี้ก็จะมีทั้งผู้นำท้องถิ่นผู้นำชุมชนก็จะถือโอกาสนะครับให้ท่านทวีศักดิ์จันทูลกำนันตำบลจานเป็นตัวแทนน้องอุ๋งอิ๋งตัวแทนครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งตัวแทนบอสโจตัวแทนผู้นำท้องถิ่นผู้นำชุมชนได้กล่าวความรู้สึกกล่าวขอบคุณกับที่ผู้มีเกียรติทุกท่านได้มาร่วมบุญมหากฐินแล้วก็ได้มารับชมนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นนะครับหมอลำมหรสพสมโภชบุญมหากฐินในค่ำคืนนี้ครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านกำนันครับ
ครับก็ กราบนมัสการพระคุณเจ้าพระประหลัดบุญหนุนสิริคุโตนะครับท่านประหลัดอมรท่านสส ที่ขาดไม่ได้นะครับคือ เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เมื่อนี้นะครับเข้ามาพอกันในบุญกฐินนะครับ ก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่ ชาวบ้านคู่เฮ้านะครับ มี เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิ๋งต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ในผม ตัวแทนของตำบลนะครับก็ขอขอบคุณทั้ง ดาเดียที่ทั้งพี่น้อง ทุกตำบลนะครับที่มาร่วมงานวันนี้ร่วมงาน ท่านพระอาจารย์สิริพระอาจารย์บุญหนุนสิริคุตโตนะครับ <laughs> บอกไปบอกมาหลงกัน นายสภา นะครับ ร่วมบุญกฐินในครั้งนี้ถือว่าท่านเป็นเจ้าภาพนะครับ ขอขอบพระคุณนะครับทุกท่านทุกคณะทุกชมรมหรือว่าทุก หมู่บ้านที่มาให้ความสำคัญหรือมาทำบุญนำกันนะครับนะสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณสำหรับวันนี้ผมขอขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีครับ